วิธีขจัดความเครียดของพี่ก็คือพี่จะชอบ ออกไปสถานที่ที่ไม่ใช่ห้องไม่ใช่สี่เหลี่ยม พี่จะไปหาบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติหรือ สิ่งรอบๆตัวที่มันเงียบแล้วก็อยู่กับตัวเองได้ มากๆเอ่อ อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ไม่เครียด ไม่ชอบอยู่ห้องสี่เหลี่ยมเพราะว่ามันทำให้เครียดอยู่แล้ว แล้วก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำอย่างเช่นงานที่เราเลือกทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบเราก็จะทำงานแล้วก็จดจ่อกับสิ่งนั้น ก็เลย ทำให้ไม่มี เวลาไปคิดเรื่องที่ทำให้เครียดหรือไร้สาระอะไรไปมากกว่านี้ประมาณนั้นจ้ะ
ก็หาวิธีแบบไปนั่งพักผ่อนในที่ที่ร่มรื่นค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือฟังเพลงช่วยมันจะช่วยให้การให้เราผ่อนคลายได้ค่ะ
ก็วิธีกำจัดเบื่อก็จะมีอ่าการนั่งพักนอนพักหรือ ดื่มอะไรให้มันสดชื่นไม่ก็ดูอะไรให้มันผ่อนคลาย
วิธีจัดการความเหนื่อยนะคะก็คือนอนการฟังเพลงค่ะ
การตามนะคะการนอนค่ะ
นอนค่ะ
การขจัดความเหนื่อยของฉันนะคะ ฉันก็จะไปรับประทานอาหารที่อร่อยๆกับครอบครัวหรือกับแฟนนะคะ เพื่อมีเวลาว่างที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อที่ตนเองไม่สบายใจหรือความเหนื่อยของตนเองระบายออกไปบ้างและสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ
ฟังเพลงเล่นเกมแล้วก็ออกไปเที่ยวค่ะ
เวลาทำให้หายเหนื่อยก็เล่นเกมฟังเพลงไม่ก็ดูหนังค่ะ
มีวิธีจัดการคือฟังเพลงดูหนังหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้หายเครียด